สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกๆท่านนะคะ เมื่อนี้ยินดีต้อนรับสู่ช่องน้องภูมิพาโชคค่ะ หลังจากที่เลขออกไปเมื่อวานนี้นะคะ ออกไปเมื่อวานนี้ กะ เป็นที่น่าเสียดายมากๆเลยค่ะ เลขน้องภูมิเนาะค่ะ กะน้องภูมิจับ709แต่เลขออก789ก็ถือว่าผิดตัวหนึ่งก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะกะ เลขก็มีเขามีหลุดเนาะค่ะ เป็นเรื่องธรรมดา ก็บ่ว่ากันค่ะ ในส่วนของตัวเลขก็หาเป็นแนวทางค่ะ ก็จะพามาชมความน่ารักของน้องภูมิต่อก่อนจะไปชมตัวเลขนะคะ ก็ ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ เพื่อเป็นการบ่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ เพื่อเป็นการให้กำลังใจในการเฮ็ดคลิปนำนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ น้องภูมิทำอะไรครับ โอ้เล่นแมคโครเหรอ ว่าค่ะน้องภูมิเล่นแมคโครเด้อค่ะ หลังจากที่เลขได้ออกไปแล้วก็จุกไปตามๆกันค่ะก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเลขก็มีเขามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาค่ะกับเขา รางวัลข้างเคียงนะคะถึก3ตัวเลยค่ะรางวัลข้างเคียงน้องภูมิค่ะ ผิดตัวเดียวเนาะน่าเสียดายมากๆเลยค่ะ FC มาชมความน่ารักของน้องภูมิต่องวดกันเลยค่ะ เดี๋ยวจะตามเลขดีๆเด็ดๆมาฝากคือเก่าค่ะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ทำอะไรครับ โอ้เล่นโคเหรอ จะไปไหน อย่าไปทำมันนะ อ๋อจะเอาของน้องภูมิเหรอ โอ้ ของน้องภูมิเหรอ มานี่มานี่ 1 ธันวาเลขออกอะไรลูก1 ธันวา ฮะ ห่างผิดไปแต้มเดียวเด้อค่ะ ผิดไปแต้มเดียวโอ้เสียดายมากๆเลยค่ะพระซันได้3 ตัวตรงๆเลยนะคะของน้องภูมิ กะบ่เป็นหยังเนาะค่ะ แนวทาง ไม่ว่ากันค่ะ กำลังเล่นเนาะค่ะกำลัง เรียนรู้ค่ะวัยกำลังเรียนรู้